เปิดสาเหตุตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่สมบูรณ์พร้อมวิธีแก้ไข หลังจากที่กระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทางเว็บไซต์ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของทุกวัน และตามหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงาน ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า ซึ่งวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า ถือเป็นการประกาศผลการลงทะเบียนในรอบที่หนึ่งสำหรับผู้ที่สมัครในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด กันยายน หกห้า โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักพร้อมกับวันเดือนปีเกิดเท่านั้น ระบบก็จะแจ้งสถานะการลงทะเบียนให้ทราบว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่ ซึ่งในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าตรวจสอบสถานะที่เว็บไซต์ แล้วพบว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั้น เนื่องจากข้อมูลผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ระบบจะระบุสาเหตุไว้ดังนี้ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี สอง ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน สาม สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศหรือจำหน่าย สี่ ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย ห้า ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง หก ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส เจ็ด ผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้อง แปด ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วน แต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง เก้า ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกราย ในกรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองแล้วพบว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าคู่สมรสของผู้ลงทะเบียนเสียชีวิต และมีใบมรณบัตรของคู่สมรสแล้วนั้น ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้ง ในวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบ กันยายน หกห้า ตั้งแต่ หกนาฬิกา เป็นต้นไป ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ กรณีอื่นๆ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ กรณีดังกล่าวหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบห้า หากชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ